และผมเชื่อครับ ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าหากเราใช้ทุกวินาทีใน 4 ปีข้างหน้านี้ในสภาอย่างคุ้มค่า ใช้ไปกับการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้า ใช้ไปกับการแก้ไขปัญหายากๆผ่านกลไกกรรมาธิการ ใช้ไปกับการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านแบบสร้างสรรค์ที่ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง พวกเราไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในการทลายมายาคติทางการเมืองเดิมๆและฟื้นฟูศรัทธาที่ประชาชนมีต่อระบบรัฐสภา แต่พวกเราจะยังประสบความสำเร็จในการพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นครับ ว่าฝ่ายค้านก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ และหากเป็นเช่นนั้นครับ ผมเชื่อ ว่าในวันที่ประชาชนทั่วประเทศเดินเข้าคูหาในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ความคิดที่จะอยู่ในหัวพวกเขา ความคิดที่อยู่ในใจพวกเขา คือความคิดที่ว่า ถ้าพวกพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านยังเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดนี้ และถ้าส่งพวกเขาไปเป็นรัฐบาลบ้างล่ะจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดไหน มาร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ วันนี้ผมต้องออกตัวก่อนครับ ว่าผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมายืนต่อหน้าทุกท่านบนเวทีณวันนี้ ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ไม่ใช่เพราะเพียงจำนวนสมาชิกพรรคที่มากันอย่างล้นหลาม ไม่ใช่เพราะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสกลับมาเยือนสถานที่แห่งนี้ หลังจากงานปราศัยใหญ่ของพรรคในคืนวันก่อนเลือกตั้ง แต่ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษวันนี้ครับ เพราะผมได้รับมอบหมายจากพรรค ให้มานำเสนอแผนการทำงานของพวกเราในสภาต่อหน้าเจ้าของพรรค ซึ่งแน่นอนครับ สำหรับพรรคก้าวไกลนั้นเจ้าของพรรคก็คือสมาชิกทุกคนที่อยู่ในที่นี้และที่รับชมอยู่ทั่วประเทศ ทุกท่านครับแม้ว่าพรรคเราจะมีเจ้าของถึง 70,000 กว่าคน แต่ผมเชื่อครับว่าเหตุผลที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นตัดสินใจมาเป็นเจ้าของพรรคนี้ร่วมกัน ก็เพราะความฝันและความเชื่อที่เรามีตรงกันว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ประชาธิปไตยไทยเข้มแข็งกว่านี้ได้ เศรษฐกิจไทยไปได้ไกลกว่านี้ และสังคมไทยน่าอยู่กว่านี้ได้ และผมก็เชื่อครับว่าพวกเราก็เห็นตรงกัน ว่าถ้าเราอยากให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง เราก็ต้องมาร่วมกันสร้าง ร่วมกันกำหนดทิศทาง และร่วมกันขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ผ่านยานพาหนะที่มีชื่อว่าพรรคก้าวไกล ทุกท่านครับหากจะให้ผมสรุป ภายในหนึ่งประโยค ถึงเรื่องราวและการเดินทางของพรรคก้าวไกลตลอดเกือบ4 ปีที่ผ่านมา ผมจะขอสรุปว่ามันเป็นเรื่องราวของการ beating the odds หรือการทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิด ไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ หากย้อนไปสมัยที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ หลายคนก็วิเคราะห์ครับ ว่าคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าพรรคก้าวไกลจะลุกกลับขึ้นมาได้ แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่ปีครับ เราก็ได้เติบโตในฐานะสถาบันทางการเมืองและมีจำนวนสมาชิก มากกว่าจำนวนสมาชิกในสมัยพรรคอนาคตใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือหากย้อนไปตอนการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาปี 66 พอพรรคก้าวไกลเราประกาศว่าเราจะเดินหน้าในการทำการเมืองแบบใหม่ที่ไม่อ้างอิงกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เราก็ถูกปรามาสครับ ว่าในเมื่อระบบเลือกตั้งปรับมาเป็นระบบแบบบัตร2ใบ พรรคก้าวไกลคงไม่สามารถชนะการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตได้ แต่เดินทางมาถึงวันนี้ครับพรรคก้าวไกลเรามีผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตจาก 28 จังหวัดทั่วประเทศครบทุกภูมิภาค หรือแม้กระทั่งในคืนวันก่อนเลือกตั้งครับ แม้จะมีประชาชนมารวมตัวกันอยู่ที่หลายหมื่นคน แต่ก็ยังมีคนตั้งคำถามครับ ว่าจะเป็นจริงได้หรือที่พรรคก้าวไกลจะมีผู้แทนราษฎรเกิน100 คน แต่มาถึงวันนี้เราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าพรรคก้าวไกลเราสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนสูงเป็นระดับหนึ่งของประเทศ ผมเชื่อครับว่าวันนี้หลายคน อาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง ที่เราไม่สามารถเข้าไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงต่างๆในฐานะรัฐบาลได้ แต่ท่ามกลางคำสบประมาท ว่าพอเป็นฝ่ายค้านแล้วเราจะทำอะไรได้ ผมหวังครับว่า4 ปีข้างหน้านี้จะเป็น4 ปีที่เรามาร่วมกันพิสูจน์ ให้ประชาชนเห็นว่าเป็นฝ่ายค้านก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ครับ ผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆบนเวทีนี้โดยการเล่าให้ฟังครับว่าพรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านนั้นเราตั้งใจจะใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างผ่านการพูดถึงมายาคติทางการเมืองทั้งหมด5มายาคติที่เราต้องการจะเข้าไปทลาย มายาคติที่1ครับที่เราต้องการจะทลาย คือคำถามที่ว่า ฝ่ายค้านจะเสนอกฎหมายไปทำไมเพราะยังไงก็ไม่มีวันผ่าน จริงอยู่ครับว่าในบรรดา300 กว่านโยบายที่พวกเราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งมีหลายนโยบายที่จะสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อเรามีอำนาจฝ่ายบริหารรวมไปถึงอำนาจในการจัดสรรงบประมาณ แต่สำหรับนโยบายที่สามารถสำเร็จได้ผ่านการแก้กฎหมายการยกเลิกกฎหมายการออกกฎหมายใหม่ พรรคก้าวไกลเราครับ ได้ทำการแปลนโยบายดังกล่าวออกมาเป็นร่างกฎหมายที่ผมเรียกว่าชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศที่เราจะผลักดันผ่านกลไกนิติบัญญัติ นับตั้งแต่สภาเปิดทำการเมื่อ 80 กว่าวันที่แล้วครับ พรรคก้าวไกลเราได้เตรียมร่างกฎหมายไว้ทั้งหมด 50 กว่าฉบับ เราได้ยื่นร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศเข้าสู่กระบวนการของสภาไปแล้ว 27 ร่าง ครอบคลุมวาระทั้งการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ณ เวลานี้ก็มี 14 ร่างที่อยู่ในกระบวนการของการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน วันนี้ผมคงไม่มีเวลาครับที่จะมาอธิบายรายละเอียดของเนื้อหาสาระของทุกร่าง แต่ผมภูมิใจมากครับที่จะนำเสนอกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคน ว่าถ้าหากใครต้องการที่จะไปเช็คว่ากฎหมายแต่ละฉบับนั้นอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ผู้สนับสนุนของเราได้จัดทำเว็บไซต์ครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าไปเช็คสถานะได้ หรือหากสมาชิกท่านใดอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดของกฎหมายและแสดงความเห็น เว็บไซต์ของสภาก็เปิดให้ทุกคนสามารถกดเข้าไปและคอมเมนต์ได้ และสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดที่จะมานำเสนอในวันนี้ครับ ก็คือว่าหากสมาชิกท่านใดหรือประชาชนท่านใดอยากจะรู้ว่ากฎหมายเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแค่ไหน ประชาชนจะได้อะไรจากกฎหมายเหล่านี้ ทางเราครับได้จัดทำหนังสือพิมพ์จำลอง เพื่อฉายภาพไปเห็นว่าหากกฎหมายเปลี่ยนประเทศได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร ประเทศไทยในอนาคตจะหน้าตาอย่างไร แต่แน่นอนครับถึงแม้หลายคนอาจจะเห็นถึงความพยายามของพวกเราในการผลักดันกฎหมาย คำถามหนึ่งที่เขาอาจจะมีในใจก็คือว่าในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร พวกเราจะเสนอกฎหมายไปทำไม มันจะผ่านความเห็นชอบของสภาได้จริงหรือ ทุกท่านครับผมต้องยืนยัน กับพี่น้องประชาชนทุกคน ว่าเป้าหมายของการผลักดันกฎหมายของก้าวไกลนั้น คือการพยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสองสมรภูมิรบที่สำคัญ สมรภูมิรบที่หนึ่งครับคือสมรภูมิรบในสภาผู้แทนราษฎรที่มีเป้าหมายในการเปลี่ยนตัวบทกฎหมาย แน่นอนครับเวลาเราเสนอกฎหมาย เราไม่ได้เสนอเอามัน เราไม่ได้เสนอเอาเท่แต่เราเสนอเพราะเราหวังผล เราทราบดีว่าเราเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร เราทราบดีว่าลำพัง 150 เสียงจากสสพรรคก้าวไกลไม่เพียงพอที่จะผลักดันให้กฎหมายนั้นสามารถผ่านความเห็นชอบจากสภาได้ แต่คณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานก็บอกเราครับ ว่าหากเราสามารถหาแนวร่วมจากสสขั้วรัฐบาลได้เกิน 100 คน หรือหากพรรคแกนนำรัฐบาลที่มีสส140 คน เกิดเห็นชอบกับร่างกฎหมายของเราบางฉบับที่สอดคล้องกับนโยบายของเขา กฎหมายเหล่านี้ก็สามารถได้รับความเห็นชอบจากสภาได้ แม้พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นอาจจะไม่ได้เห็นตรงกัน และคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานครับก็ให้ความหวังกับเราเช่นกัน ว่าถ้าย้อนไปในวันที่เรามีสสแค่50กว่าคนยังมีกฎหมายหลายฉบับเลยครับที่เราแพ้แบบฉิวเฉียดในสภาอย่างสุราก้าวหน้าที่แพ้ไปเพียงแค่2เสียง ดังนั้นในวันนี้ที่เรามีสสเพิ่มขึ้นเกือบ3เท่า แล้วทำไมเราจะไม่กล้าคิดกล้าฝันกล้าเชื่อว่าเราจะสามารถผลักดันกฎหมายให้สามารถผ่านและได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรได้ แต่ทุกท่านครับผมไม่คิดว่าความสำเร็จเรื่องการผลักดันกฎหมายของเรานั้นควรจะถูกประเมินควรจะถูกวัดผลจากเพียงคำถามเดียวว่าตกลงแล้วสภาผู้แทนราษฎรจะเห็นชอบกับกฎหมายของพรรคก้าวไกลกี่ฉบับ เพราะว่าสมรภูมิรบที่สำคัญสมรภูมิที่2ครับ คือสมรภูมินอกสภาที่มีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้คน ถึงแม้เราอาจจะแพ้โหวตในสภา แต่การได้นำเสนอและใช้เวทีสภาเพื่อพูดถึงหลักการและเหตุผลของเรานั้นจะเป็นวิธีที่ทรงพลังมากครับในการเพิ่มแนวร่วมและเพิ่มจำนวนผู้คนที่หันมาเห็นด้วยกับเราและหันมาเรียกร้องประเด็นดังกล่าวร่วมกับเราจนทำให้หลายวาระที่สมัยก่อนอาจจะดูเป็นไปไม่ได้กลายมาเป็นวาระที่แทบทุกฝ่ายทางการเมืองไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป หาก1 ปีที่แล้วครับเราไม่ได้มีโอกาสอภิปรายร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมในสภามาถึงวันนี้อาจจะยังมีบางฝ่ายที่พยายามจะอ้างว่าพรบคู่ชีวิตก็เพียงพอแล้ว หาก1 ปีที่แล้วครับเราไม่ได้มีโอกาสอภิปรายร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าในสภามาถึงวันนี้อิทธิพลของกลุ่มทุนผูกขาดก็อาจจะทำให้ปัญหานี้ถูกซุกไว้ใต้พรม ดังนั้นครับ ไม่ว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จในการแก้ตัวกฎหมายตั้งแต่วันนี้ หรือว่าวันนี้เราจะทำได้เพียงการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดให้กับสังคม ผมยืนยันครับ ว่าไม่เร็วก็ช้า ความพยายามของเราในวันนี้ จะผลิดอกออกผล และการผลักดันกฎหมายเหล่านี้จะเป็นหมุดหมายสำคัญในการนำไปสู่ประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม มาสู่ มายาคติข้อที่2ครับ ที่เราพยายามจะทลาย คือมายาคติที่ว่าคณะกรรมาธิการในสภานั้นมีไว้เพื่อผลาญงบประมาณ เราต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่ากลไกของคณะกรรมาธิการสามัญ35 คณะนั้นเป็นกลไกที่ประชาชนบางส่วนนั้นตั้งคำถาม สำหรับประชาชนที่มองโลกในแง่ร้ายกรรมาธิการเหล่านี้ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นแหล่งรวมผลประโยชน์ที่สสต่างพรรคนั้นมาร่วมกันถลุงงบประมาณเพื่อไปใช้เลี้ยงหัวคะแนนตนเองในพื้นที่ แต่สำหรับประชาชนที่มองโลกในแง่ดีขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง คณะกรรมาธิการเหล่านี้ก็อาจจะถูกมองเป็นกลไกที่สำคัญในการรับเรื่องร้องเรียนและสามารถเร่งรัดการแก้ไขปัญหาได้เป็นจุดๆแต่พรรคก้าวไกลเราเชื่อว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากกลไกกรรมาธิการเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศได้มากกว่านี้ ดังนั้นครับ พรรคก้าวไกลเรามีความตั้งใจว่าตลอด4 ปีข้างหน้านี้เราจะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงผ่านกลไกกรรมาธิการอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะกรรมาธิการที่พรรคก้าวไกลจะมีสสได้มีโอกาสไปเป็นประธาน ยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการติดตามงบประมาณ เราไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตและความไม่ชอบมาพากลที่ปลายน้ำหลังจะมีการใช้งบประมาณไปแล้ว แต่เราจะทำหน้าที่และพยายามทำให้กระบวนการจัดทำงบประมาณนั้นมีความโปร่งใสตั้งแต่ต้นน้ำและเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลแต่ละปีนั้นตอบโจทย์ปัญหาของพวกเขาหรือไม่ หรือหากจะยกตัวอย่างกรรมาธิการพัฒนาการเพียงแต่จะทำหน้าที่เชิงรับ ในการตามไปตรวจสอบโครงการที่อาจจะปิดกั้นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แต่เราจะทำหน้าที่เชิงรุกเช่นกันครับ ในการสร้างความตื่นตัวและระดมความเห็นของพี่น้องประชาชนว่าเขาอยากเห็นเนื้อหาอะไรในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมถึงการยกร่างกฎหมายที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้รัดกุมขึ้น มายาคติข้อที่3ครับที่เราต้องการจะทลาย คือความเชื่อที่ว่าสภานั้นเป็นโรงละครที่เสียเวลา ความจริงต้องบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นองค์กรที่มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งครับเพราะเป็นองค์กรเดียวในระดับประเทศที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าประชาชนหลายส่วนนั้นอาจจะยังมีภาพจำที่ไม่ดีมากนักเกี่ยวกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรในประเทศไทย การประชุมหลายครั้งก็อาจจะดูยืดเยื้อ ไร้ประสิทธิภาพ บางคนเข้าบ้างบางคนไม่เข้าบ้างพอเข้าไปแล้วก็มีแต่เสียดสีกันและกัน การทำงานหลายส่วนอาจจะถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส รวมไปถึงข้อครหาว่ามีการแลกผลประโยชน์กันไปมาตามห้องลับต่างๆในสภาผู้แทนราษฎร หรือในบางครั้งบางประเด็นที่ถูกถกในห้องประชุมสภานั้นก็ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับปัญหาที่ประชาชนนั้นพบเจอจนเกิดคำถามในใจเขาครับว่าสภามีไว้ทำไม ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่าเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ในทิศทางที่ดีขึ้น หากนโยบายของรองประธานสภาปฏิพัฒน์สันติพาดานั้นได้รับการผลักดัน แต่พรรคก้าวไกลเราก็มีความเชื่อเช่นกันครับว่าเราอยากเห็นสภาที่มีประสิทธิภาพสภาที่โปร่งใสสภาที่ยึดโยงกับประชาชนไม่ว่าประธานและรองประธานจะชื่อว่าอะไรหรือสังกัดพรรคไหน ดังนั้นครับพรรคก้าวไกลเราเลยได้จัดทำและยกร่างแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผมขอเรียกว่าเป็นข้อบังคับสภาก้าวหน้าเพื่อยื่นเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร เราอยากเห็นสภาเป็น Open Parliament ครับเป็นสภาที่โปร่งใสโดยการกำหนดให้การประชุม คณะกรรมาธิการทุกคณะนั้นต้องมีการถ่ายทอดสด รวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลรายงานการประชุมและข้อมูลการลงมติในรูปแบบที่สามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้ เราอยากเห็นสภาครับเป็น strong parliament ที่มีกลไกในการตรวจสอบฝ่ายบริหารอย่างเข้มข้น โดยการกำหนดว่าไม่ว่ารัฐบาลจะประกอบไปด้วยพรรคไหน ประธานของคณะกรรมาธิการที่มีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบนั้น จะต้องเป็นสสจากซีกฝ่ายค้าน เราอยากเห็นสภาที่เป็น active parliament ครับที่มีความกระฉับกระเฉง โดยการเพิ่มกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรี ที่เปิดให้มีการถามไวตอบไวระหว่างนายกกับผู้นำฝ่ายค้าน1ครั้งต่อสัปดาห์ ในรูปแบบเดียวกันกับ Prime Minister's Questions ในสภาของสหราชอาณาจักร เราอยากเห็นสภาเป็น global parliament ครับ เป็นสภาที่เชื่อมโยงกับสากล โดยการกำหนดให้ร่างพระราชบัญญัติทุกฉบับที่ผ่านความเห็นชอบของสภานั้น ต้องถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นคลังข้อมูลที่เราได้ใช้ในการสื่อสารกับประชาคมโลก แล้วเราก็อยากเห็นสภาเป็น People's Parliament ครับ ที่เพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการกำหนดให้ประชาชน 5,000 คนนั้น มีสิทธิ์ในการเข้าชื่อเพื่อเสนอญัตติเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงการกำหนดว่าร่างพระราชบัญญัติที่ถูกเสนอโดยประชาชน 10,000 คนที่เข้าชื่อนั้น จะต้องถูกพิจารณาเป็นเรื่องเร่งด่วนแบบ fast track ขอบคุณครับ มาสู่มายาคติ ข้อที่ 4 ครับ ที่เราต้องการจะทลาย คือความเชื่อว่าฝ่ายค้านนั้นจะต้องค้านทุกเรื่อง ผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนอาจจะคุ้นชินกับบรรยากาศของฝ่ายค้านที่ค้านทุกเรื่องที่รัฐบาลทำแต่ผมขอยืนยันตรงนี้ครับ ว่าพรรคก้าวไกลเรานั้นจะเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ เป็นฝ่ายค้านที่พร้อมสนับสนุนรัฐบาลในเรื่องที่เป็นประโยชน์ แต่ก็ต้องพร้อมจะทักท้วงรัฐบาลในทุกเรื่องที่ไม่ตอบโจทย์ เราจะเป็นฝ่ายค้านที่นำหน้าทุกปัญหา ที่ไม่ได้เป็นเงาที่ตามไล่บี้รัฐบาล เวลาเรามองว่าเขาเดินหลงทาง แต่จะเป็นแสงที่นำทางและให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาล ในเรื่องที่เราคิดว่าเขายังไม่ขยับ ดังนั้นครับใน 4 ปีข้างหน้านี้พรรคก้าวไกลเราต้องการจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ ฝ่ายค้านที่นำหน้าทุกปัญหานั้น เป็นจริงได้ในการเมืองไทย เราจะมีการติดตั้งกลไก Policy Watch ครับที่เป็นการติดตามนโยบายของทุกกระทรวงอย่างใกล้ชิด เพื่อยื่นข้อเสนอแนะให้รัฐบาลและรัฐมนตรีนั้นรับไปพิจารณา เราจะมีการยื่นร่างกฎหมายไปประกบร่างกฎหมายของครม.อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราคิดว่าร่างกฎหมายของครม.นั้นยังไม่ครอบคลุมหรือยังมีข้อบกพร่อง แล้วเราจะวางแนวทางการสื่อสารครับว่าทุกครั้งที่ก้าวไกลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาใดๆก็ตาม เราต้องมาพร้อมกับข้อเสนอและทางออกอยู่เสมอ เพื่อตอบประชาชนได้ว่าหากเราเป็นรัฐบาล เราจะบริหารประเทศและดำเนินนโยบายที่แตกต่างจากรัฐบาลชุดนี้อย่างไร มาสู่มายาคติข้อสุดท้ายครับข้อที่ 5 ที่เราต้องการจะทลาย คือกรอบความคิดว่าสสเขตทำงานพื้นที่สสบัญชีรายชื่อทำงานเชิงประเด็น พรรคก้าวไกลเราต้องการพิสูจน์ให้เห็นครับ ว่าสสเขตนั้นไม่เพียงแต่จะต้องเป็นผู้แทนที่ดีของประชาชนในพื้นที่เขา แต่ยังต้องเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคในประเด็นที่เขามีความสนใจและมีความเชี่ยวชาญ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าถ้าเราย้อนไปดูการอภิปรายคำแถลงนโยบายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11-12 กันยายนเราจะเห็นว่าในบรรดา 31 คนที่ถูกมอบหมายให้อภิปรายในสภาในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลมีถึง 10 คนครับที่เป็นผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต เรามีสสแบบทนายแจมศศินันท์ครับ ที่ไม่เพียงแค่เป็นปากเสียงให้กับพี่น้องชาวสายไหมแต่ยังเป็นปากเสียงให้กับคุณแม่และเด็กเล็กทุกคนทั่วประเทศเพื่อปกป้องสวัสดิการและคุณภาพชีวิตที่ดีที่เขาควรจะได้รับ เรามีสส เขตอย่างคุณกอล์ฟณัฐพลครับ ที่ไม่เพียงแต่ถูกคาดหวังให้ติดตามเรื่องการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แต่เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ถูกคาดหวังให้ติดตามนโยบายการท่องเที่ยวในทุกจังหวัดทั่วประเทศ และเราก็มีสสเขตแบบคุณตีภัทรพงศ์ครับ ที่ไม่เพียงแต่จะต้องเดินสำรวจปัญหาในทุกบ้าน ในอำเภอที่เขาเป็นตัวแทน แต่เขาเองยังต้องไปเดินสำรวจว่ารัฐบาลนั้นมีการสร้างตึก 5 ชั้นหรือชุดนโยบายแก้ปัญหา PM 2.5 ที่เขาได้อภิปรายไว้ในสภาหรือไม่ ดังนั้นครับใน 4 ปีข้างหน้านี้พรรคก้าวไกลเราจะมีการกระจายตัวสสทุกคนทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อไปตามทีมเชิงประเด็นทั้งหมด 15 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีการมอบหมายแชมเปี้ยน ในรายประเด็นปลีกย่อยเพื่อให้ตัวแทนพรรคที่เป็นแชมเปี้ยนในประเด็นนั้นทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงในประเด็นดังกล่าวและขยายเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่นทีมสิ่งแวดล้อมครับหรือก้าวกรีนก็จะมีแชมเปี้ยนตั้งแต่เรื่องขยะยันเรื่องน้ำเสียยันเรื่อง climate change ยันเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ หรือทีมการศึกษาครับที่ก็จะมีแชมเปี้ยนตั้งแต่เรื่องหลักสูตรยันอำนาจนิยมในโรงเรียนยันสวัสดิภาพของคุณครูทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้ครับเป็น 5 มายาคติที่พรรคก้าวไกลต้องการจะทลายผ่านการทำงานของเราในสภาผู้แทนราษฎร ผมขออนุญาตทิ้งท้ายแบบนี้ครับ ผมเข้าใจว่าบางคน อาจจะมองคำว่าฝ่ายค้านด้วยความรู้สึกดูแคลน เป็นเสียงข้างน้อยในสภา ที่จะโหวตเมื่อไหร่ก็ยากที่จะชนะ แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าฝ่ายค้านนั้นเป็นบทบาทที่มีคุณค่าและขาดหายไม่ได้ในระบอบประชาธิปไตย เพราะอย่าลืมนะครับ ว่าการมีอยู่และบทบาทของฝ่ายค้านนั้นเป็นจุดตัดที่สำคัญระหว่างระบอบประชาธิปไตยที่มีฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบและเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน กับระบอบเผด็จการที่ไม่อนุญาตให้มีฝ่ายค้านและผูกขาดอำนาจจนประชาชนไม่มีทางเลือก ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าเลือกได้ระหว่างเป็นรัฐบาลกับฝ่ายค้านเราจะเลือกเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่ได้หมายความว่าพรรคก้าวไกลเราตั้งเป้าว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดชีวิต แต่ที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะผมไม่อยากให้พวกเราหมดหวังครับ แต่ผมอยากให้พวกเราภูมิใจกับบทบาทฝ่ายค้านที่แบกความหวังของประชาชนอย่างน้อย14 ล้านคนทั่วประเทศ และผมเชื่อครับ ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าหากเราใช้ทุกวินาทีใน4 ปีข้างหน้านี้ในสภาอย่างคุ้มค่าใช้ไปกับการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าใช้ไปกับการแก้ไขปัญหายากๆผ่านกลไกกรรมาธิการใช้ไปกับการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านแบบสร้างสรรค์ที่ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง พวกเราไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในการทลายมายาคติทางการเมืองเดิมๆและฟื้นฟูศรัทธาที่ประชาชนมีต่อระบบรัฐสภา แต่พวกเราจะยังประสบความสำเร็จในการพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นครับ ว่าฝ่ายค้านก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ และหากเป็นเช่นนั้นครับ ผมเชื่อ ว่าในวันที่ประชาชนทั่วประเทศเดินเข้าคูหาในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ความคิดที่จะอยู่ในหัวพวกเขาความคิดที่อยู่ในใจพวกเขาคือความคิดที่ว่า ถ้าพวกพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านยังเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดนี้และถ้าส่งพวกเขาไปเป็นรัฐบาลบ้างล่ะจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดไหน มาร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ